ดึงดึงดึง สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับ Beyblade X นะครับ ใน วันนี้เรามากับ เบลดใหม่ใหม่แล้วไหมตอนที่ซื้อมาก็ใหม่อยู่นะ ตอนอัดคลิปก็ยังใหม่อยู่ แต่ไม่รู้ได้ลงตอนไหนเนาะ ก็คือระเบิดเวลาของเรานั่นเองนี่นาฬิกานะครับ ตัวนาฬิกาก็คือ เขาว่าเป็นระเบิดเวลาเลยนะครับเพราะว่าชนแตกชนแตก มาถึงตัวมันนะที่แตก ก็คือตัวนี้ก็จะมีสามสีเนาะ ก็คือเป็น เก้าหกห้าบิดบอลเนาะ ใน เหมือนกันหมดเลยตัวนี้ไม่ต้องลุ้นต่างแค่สี แต่ว่า อ่า Ratchet กับบิดนี่คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ เป็น UX หนึ่งหก เนาะ UX หนึ่งหก นี่ โอเค ก็คือ ดูสีก่อนเลย เป็นตัวแรกเลยที่ไม่อยากได้ตัวหน้ากล่อง แต่ ก็คือตัวนี้ก็ได้ แต่อยากชอบที่สุดคือตัวสีชมพู อยากได้ตัวสีชมพูมาก ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เป็นกล่องสุ่มนะ ไม่รู้ว่า จะได้ตัวไหน เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า พอดีได้มาแล้ว ตื่นเต้นอยากแกะก็เลยรีบมาอัดคลิปเลย โอเคนะครับ ชึบ เราจะไม่ดูนะครับ เราจะไม่ดู เราจะแกะ แกะออกมาก่อน เราจะมาดูพร้อมกันเลย สักครู่นะครับ สักครู่ โอ้โหแล้วล่ะ แกะยากทุกอันเบเบดนี่ ขึ้นชื่อว่าเป็นเบเบด ปึ๊บ โอ้ย กระจุยกระจายไปหมดแล้ว นี่ สีมันจะเหมือนกันไหมนะ สีมันน่าจะคล้ายๆกัน เรามาเปิดเบรดกันเลยดีกว่านะครับว่า เบรดจะเป็นสีอะไร น้ำหนักอะไรน่าจะใกล้เคียงกันหมด ต่างกันแค่สี ปึ๊บ ชิง ลุ้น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 กัน ฮึบ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ชิบ ว้าว ได้เป็นตัวสีดำนะครับ นี่ โอเคก็ยังดี ดีกว่าตัว ตัวหน้ากล่องอะ่ะ แต่จริงๆอยากได้สีชมพูมากกว่านะ โอ้ยนี้ซื้อมาสักสองกล่องดีกว่า เพราะแต่มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ซื้อมาสะสมเฉยๆ นี่เลเชตเก้าหกห้านะครับ ตัวใหม่ ไม่เคยมีมาก่อน อยากลองใช้เหมือนกันนะ มันเผื่อมันจะดีกว่า เก้าหกศูนย์ ผมพอดีผมเป็นคนชอบใช้ ratchet เก้าหกศูนย์ เนาะ นี่ ก็ bit ball นะครับ เป็น bit ball สักครู่นะ มันเป็นสายอะไรเนี่ย เป็นศูนย์สอง เอ้ย สีดำนะก็สีดำก็โอเค สำหรับผู้ชายแมนๆอย่างเรานะครับ ไหนลองประกอบให้ดูหน่อย ชิง โอ้โห ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจทำไมระเบิด ขึ้นชื่อว่าระเบิดเวลา ดูความเปิดโล่งของมันเลยครับ ผมว่าอาจจะต้องใส่เป็น ratchet ที่มันเตี้ยกว่านี้ เตี้ยมากๆเลยด้วยนะ ไม่งั้นนี่โดนเบิดกระจุยกระจายแน่นอน ความสูงเหมือนหอคอยให้เขาเจาะเล่นเลยนะครับ ดูสิ โอ้โห แต่ว่า เป็น ยอมรับว่าเป็นเบเบดที่มันหน้าตาแปลกประหลาดมากเลยจริงๆ อย่างที่เขาว่าจริงๆนะ พอมาถืออยู่กับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า อืม มันจะไปรอดจริงๆเหรอวะเนี่ย ดูสิครับ อื้อหือ ดู ดูเบสเขา ไม่มีส่วน เป็นอะไรเลย เป็นมนๆทุกอย่าง ไม่รู้จะเอาไว้เล่นยังไง ถือว่าไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เท่าไหร่เนาะ โอเค เออวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็คือมาแกะกล่องสุ่ม ตอนแรกว่าจะแกะสามกล่อง แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มันไม่มีคนใช้เลยอะ กลัวแบบได้แล้วก็ได้แจกเฉยๆนี่แหละ โอเค แต่ไม่แน่ครับ ต่อไปจะซื้อมาแกะ เพราะว่าอยากได้สีชมพูอยู่ ถ้าได้สามก็ค่อยแจกแล้วกัน โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีเล่นในตัวนี้ก็บอกไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ สำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ